วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ สื่อต่างประเทศรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวจอร์แดนซานโชอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์
สวัสดีครับพบกับผมเอกรัฐเจ๊งทุกทาง ทำอะไรก็เจ๊งขายของก็เจ๊งเจ๊งทุกอย่าง แล้วละวันนี้ข่าวกีฬามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวจอร์แดนซานโชอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์จอร์แดนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษบอกว่าการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นความฝันที่เป็นจริง หลังจากที่เขาย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ซานโชเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษที่แพงที่สุดเป็นอันดับสองตลอดกาลรองจากแฮร์รี่แม็กควายซึ่งเขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา ห้า ปี แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่าผมรู้สึกขอบคุณดอร์ทมุนด์เสมอที่ให้โอกาสผมได้เล่นฟุตบอลทีมชุดใหญ่แม้ว่าผมจะรู้อยู่เสมอว่าผมจะกลับไปอังกฤษโอกาสที่จะเข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นความฝันที่เป็นจริงและผมก็รอแทบไม่ไหวที่จะแสดงในพรีเมียร์ลีกนี่คือทีมที่อายุน้อยและน่าตื่นเต้นและผมก็รู้ดีเราสามารถพัฒนาเป็นสิ่งที่พิเศษเพื่อนำความสำเร็จที่แฟนๆสมควรจะได้รับมาด้วยกันซานโชยิงได้ ห้าสิบ ประตูและ ห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์ในการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอเลกุนนาโซชากล่าวว่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจะให้ซานโชยืนตำแหน่งที่เขาถนัดเพื่อจะได้โชว์พรสวรรค์ที่แท้จริงของเขาออกมาจอร์แดนซานโชเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประเภทผู้เล่นที่ยอมทุ่มเททุกอย่างให้สโมสรเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโซชากล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร เขาจะเป็นส่วนสำคัญในทีมของผมไปอีกหลายปีและเราตั้งตารอที่จะได้เห็นเขาลงเล่นและสร้างสถิติการยิงประตูและแอสซิสต์ของเขาบ่งบอกได้ด้วยตัวเองและเขาจะนำความเร็วไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์อันยอดเยี่ยมมาสู่ทีมการกลับมาสู่เกมอังกฤษของซานโชเกิดขึ้นหลังจากที่เขาช่วยให้ทีมชาติเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบ จบลงไปนั้นการย้ายไปยังโอลด์แทรฟฟอร์ดของซานโชจะทำให้แนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดุดันขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งสี่ฤดูกาลที่อยู่ดอร์ทมุนด์ซานโชทำไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์และสร้างโอกาสเข้าทำ หกสิบห้า ครั้งมากกว่าแรดฟอร์ด มาซิยาน กรีนวูด และคาวนี่ในช่วงเวลาเดียวกันด้วยพรสวรรค์และวิธีการเล่นของเขาเชื่อว่าในฤดูกาลหน้าซานโชจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ากลัว
ข่าวกีฬากับคุณเอกรัฐเจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตวงการฟุตบอลระดับโลกกันที่นี่ลุงยามเล่าข่าว